ครับผม
และขุดขุดดินใหม่เข้าไปใส่
เพื่อที่จะให้วัวมีที่ได้เดิน แล้วก็แห้ง
เออ แห้งในนอนสะดวกพักผ่อนสะดวก
ครับผม ทำไมถึงอยากให้วัวพักผ่อนสะดวกคุณตา
<laughs> คือเหมือนคนนั่นแหละเนาะ <laughs> คนเราถ้าไม่พักผ่อนมันก็ กินอะไรก็ไม่อ้วนหรอก
อุ้ย ดีมากเลยคุณตานี่นี่จับมือเลยนะครับนี่
จะทำอะไร ถ้าพักผ่อนสะดวกมัน มันก็เราเราเลยถ้ากลางวันมันพักผ่อนประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงอ่ะ
อ่า
พอตื่นขึ้นฟื้นตัวล้างหน้าไปทำงานต่อได้
ครับผม
ก็เหมือนงัวแหละ ถึงเวลากินกินถึงเวลากินถ้าว่า เจ็ดโมงเช้าให้กินถึงแปดโมงเก้าโมงให้มันนอน พอสิบสิบโมงถึงบ่ายสองให้กินอีก
ครับผม
ไม่ก็ปิดนี่ก็ตอนเย็นกินฟางนอน
อ๋อ มีช่วงให้ได้นอน
อืม
ไม่ใช่ว่ายังอยากจะซื้อเพิ่มนะ
อยากจะซื้อเพิ่ม
ไม่ท้อใจกับราคาครับหรือว่าไง
ฮะ
ไม่ท้อใจกับราคาหรือ
ไม่ท้อถ้างัวราคาถูกยิ่งเลี้ยงดี ถ้างัวราคาแพงเนี่ยเลี้ยงเด็ดขาด
ทำไมครับคุณตา
เอ้าราคาแพงเราซื้อมาแพงมันยุบลงไง
อ๋อ
เพราะงัวราคาถูกไม่มีการไม่มีการเสีย
ไม่ขาดทุนด้วย
ไม่ขาดเพราะมันถูกไง
ครับผม
เราซื้อมาถูก ถ้าเราซื้อมาตัวละสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น เราลงมาตัวละหมื่นเป็นไง
เรียบร้อย
จบ
นอนก่ายหน้าผาก
นะ
ทะเลาะกันกับเมียที่บ้านอีก บอกเมียก็จะบอกว่า บอกแล้วอย่าซื้อ อย่าซื้อ อย่าซื้อ
อืม เนี่ยถึงคิดว่าเงินน้องสาว เขาซื้อกลับไว้อยู่ ยี่สิบกว่าตัวอยู่บ้าน
อ๋อ
พอค้างงัวก็มีแต่รุ่นนี่แหละนี่ฝากไว้
ครับผมสวัสดีครับคุณตา
ครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
นายมณีสูงเมือง
ครับผม คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ถึงสิบปีแล้ว
สิบปี
แต่ว่าทิ้งช่วงอยู่สามสี่ปี
ทำไมถึงได้ทิ้งช่วงครับ
พอไปอยู่กรุงเทพนะลงไปอยู่กรุงเทพอยู่กับลูก
อ๋อ ครับผม แล้วก็กลับมาเลี้ยงวัวคืน
กลับมาเริ่มใหม่
ครับผม การที่เรา การที่เรากลับมาเริ่มใหม่นี่ สายไปไหมหรือว่าไง
ก็ไม่สายหรอก ก็ยังไม่สายนะ
อืม
พอ เล่นอยู่
ครับผม เห็นคุณตาบอกว่าล่าสุดคุณตาขายวัวไปกี่ตัวนะครับ
สามตัว
ได้เงินเท่าไหร่ครับ
มันห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ดพันเกือบแปดพันแหละหากขาดรถเหลืออยู่เจ็ดพันห้า
โอ้โห
สาม สามหมื่นเจ็ดพันห้า
วัว วัวกี่ตัวนะ
สามตัว
ได้เท่าไหร่นะ
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
อือหือ ราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกเหมือนกันนะ
ถูกโบตอนนี้มันตกถ้าเหมือนทุกปีมันก็ตกแปดเจ็ดแปดหมื่นเนาะ
ตัวใหญ่เลยครับคุณตา
ใหญ่ ขนาดนี้แหละตัวมีแต่ตัวผู้นะ
อ๋อ ขนาดเท่ากับแม่วัวตัวนี้เลย
เนี่ย
ครับผม
พ่อค้าเขามาทางอื่นเขาบอกเพชรบุรีเขาบอกโอ้ เพชรบุรีเราไป
คนจากเพชรบุรีมาซื้อวัวที่นี่
เออเออ
เดินมาซื้อที่คอกเลยนะ
พอกเลย
อุ้ยหายากนะ
นี่เขาวิ่งไปจำเนาะ
ปกตินายฮ้อยแถวบ้านเรานะจะเป็นคนหาวัวแถวนี้นะ
เออ
ตอนนี้คนเพชรบุรีมาถึงคอกวัวเราแล้ว
เพราะว่าเพชรบุรีเขามีจุดอยู่บ้านยอตรงนั้นไง
อ๋อ เขาก็จะเดินซื้อตามนี้เลย
เขาเขาวิ่งสายนี้มาก็เห็นว่าขายไม่งัวราคานั้น ไม่ได้พูดราคาเขาตีราคาให้เลยนะ
อ๋อ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
อืม
ผมกำลังคิดว่า ชาวบ้านเราแทนที่จะขายให้คนในหมู่บ้านแต่มีคนต่างถิ่นมาซื้อเลย
อืม
อือหือ
แต่ก่อน ตาก็เคยเป็นพ่อค้างัวเหมือนกันเนี่ย
ครับผม
นะเขารู้จัก
ไอ้วัวที่เราขายไปสามตัวได้เงินสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย คุณตาคิดว่ามันคุ้มไหม
คุ้ม ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาแปดพันไปขายหมื่นหมื่นหก
อืม ก็กำไรดิ
เออ
อ๋อ ก็แสดงว่าเลี้ยงวัวนี่ ไม่ใช่ว่าจะขาดทุนขาดทุนเนาะ
ไม่ขาดไม่มีขาดแล้วถ้ารู้จักเลี้ยงเนาะ จะรู้วิธีรู้ ทำระบบ เมื่อตัวนี้ซื้อมา ซื้อมาจนนั้นมัน สองหมื่นเมื่อขายลูกไปแล้วหมื่น หมื่นสี่
ครับผม มันก็ทอนแม่ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
น่ะพอมันรู้หมื่นสี่ซื้อมาสองหมื่นมันก็เหลือแม่เท่าไหร่เจ็ดพันเอง
อ๋อ หก ครับผม
เออหกพันจ่ออีกเดี๋ยวเดี๋ยว สิ้นเดือนนี้ก่อนแล้วนี่
ก็แสดงว่าเลี้ยงวัวก็มีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น
มีจะเพิ่มเหรอเนาะ
ไม่มีลดลงนะ
ไม่มีรถเออซื้อรถซื้อลายมีรถเนาะ
โอ้ย คุณตาขออนุญาตจับมือหน่อยครับ
<laughs>
โอ้ ซื้อรถ
ซื้อรถมันยังกินน้ำมันเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้งัวมันกินหญ้ามันก็ ให้กินบ้างไม่กินบ้างมันก็อยู่ได้
คำพูดนี้ถูกเลยครับคุณตา
ก็ออกมาออกมาไม่ลูกมันก็เราก็ได้ลูกไหม
อืม คือซื้อรถซื้อรานี่มีแต่ลดลดลงเนาะ
อืม อืม ลดลง
ซื้อวัวมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น ก็มีลูกมาแผ่แม่ลูกไปเรื่อยไง
อืม
แต่ก่อนแต่สมัยแต่ก่อนพ่อตาเอาเมียใหม่ๆนะเอาแม่บ้านใหม่ๆมีตาทวดอยู่ในบ้านแหละเขาแต่ก่อนเขาเล่นไฮโลนะ
ครับผม
เขาให้ตามาเลี้ยง ตัวขนาดนี้มั้งแต่ก่อนถูกเนาะตัวละสองพันห้า
ครับ
มันยังเล็ก เลี้ยงมาจน ได้ลูกเป็นสามสิบกว่าตัวมั้งออกแผลไม่ลูกมา
อื ม
เลยทิ้งมาเลยทิ้งไปกรุงเทพให้ลูกชายก็
ครับผม
ไปอยู่ลูกชายกับกรุงเทพสามสี่ห้าปี ลูกชายก็กลับบ้านลูกชายว่ากลับบ้านอยู่บ้านพ่อก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยมาเลี้ยงวัว
มา บังฟื้นมาใหม่อีก
อ๋อ เริ่มต้นนี่คุณตาเลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับ
นะก็นี่แหละไทยใหญ่
เริ่มต้นนี่ ไทยใหญ่
เออ
ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
สายนี้มันเลี้ยงง่ายกินยากกินอะไรมันกินง่ายหน่อย
อ๋อ
ถ้าว่าพัน หมูพันอะไรมันมามันอะไรมันยาก
ครับผม
อันนี้มันเลี้ยงง่ายมันอ้วน
ครับผม
อันนี้ลูกตัวนี้นี่นี่ไม่นี่
ก็แสดงว่าวัวไทยใหญ่ของเราเนี่ย
อืม
กินง่าย
กินง่าย
คล้ายๆกับวัวพื้นบ้านเนาะ
เออเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
นี่
โอ้ ใช้ได้นะคุณตานะ
อืม
อันนี้คือกินหญ้ากับฟางนะคุณตา
กินหญ้ากับฟาง
ไม่คิดอยากจะซื้อหัวอาหารให้กินหรอครับ
โอ้โหอาหาร ซื้ออาหารกินกากน้ำตาลดีกว่า
อืม
กากน้ำตาลผสมกับเกลือ
กากน้ำตาลผสมกับเกลือ
เออ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณตา
มันกินน้ำดีไง มันจะกินน้ำดีพวกน้ำมันเลี้ยงน้ำในตัวมัน
ครับผม
กากน้ำตาลไม่ใช่จะเอาใส่เฟืองนะเราก็ถ้าว่าสามตัวงี้ก็เอาแค่ ขัน ขันเล็กขันขนาดนี้
ครับผม
ใส่สาม สามตัวสามขันแล้วก็เอาผสม
เกลือ
เอาเกลือจากกำหนึ่งสองกำนี่ก็คนคนละน้ำใส่แล้วก็ให้มันกินทำให้มันสดกินเลยอ่า
ครับผม สดเลยอะ โอ้โห หายากนะคุณตานะ
จริงเอาใส่คุ
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันกินเลย อันนี้ไม่ได้กินอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่
เพราะ ครับผม
หมด
วัวของคุณตานี่สภาพดีเลยเนาะ
อืม
แล้วผิวพรรณสวยด้วยนะคุณตานะ
ไม่รู้
ปกติวัวขัง
<laughs> ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูรูปดิ
อ่าเนี่ยผู้ชมครับ
อืม
ปกติวัวขังคอกนี่มันจะต้องสกปรกนะ
เนี่ย สกปรก
มีขี้ติดอะไรติดเนาะ
เนี่ยอันนี้ไม่มีเลย
ของคุณตานี่มันก็นอนบนฟูกเลยวัวที่นี่นะ
เออ
โอ้โห ผิวสวยมากเลยผู้ชมครับ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ตัวผู้
โอ้ ตัวผู้นึกว่ามันท้องนี่นะ อันนี้ยากกับฟางจริงๆนะคุณตา
ครับ
โอ้โห
หัวหารอะไรเมื่อกี้กินเลย
คุณตาว่าจำเป็นไหมหัวอาหารถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้นะ
ถ้าหัวหารถ้าหัวลำลางัว งัวถ้าหัวหารกินหัวหารถ้าหน้าเปียกงัวมันชอบซุด แฉะมันซุดเพราะไปภูมิต้านทานไม่แข็งแรงไง
อ๋อ ครับผม
ไม่สู้เลี้ยงธรรมชาติธรรมดาบำรุงธรรมดา
อืม
แต่กินหัวหารมันจะซุดไม่ผิวมันงัวมันจะอ่อนเส้นอ่อนสายมันจะอ่อนแรงไม่ไม่มีแรง
ครับผม
ถ้ามันถูกถูกเปียกถูกอะไรมั่งไม่ค่อยจะมีแรงไปเลย
ไปเลยอ๋อ แสดงว่าธรรมชาติดีที่สุด
อืมถ้าเรียกหัวหารต้องงัวขุน
ครับผม แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบเอาลูกอย่างนี้เนาะ
แบบกินเออ
ธรรมชาติดีกว่าเนาะ
ธรรมชาติดีกว่า
เช้ามาให้กินอะไรอ่ะ
เช้ามาก็ถ้าเช้ามาถ้าไม่ให้กินหญ้าจะกระสอบหนึ่งก่อนว่าสามตัวงี้นะ
ครับผม
สอบหนึ่งประมาณสี่โมงห้าโมงให้กินอีกสามสี่กระสอบปิด
ครับผม
แล้วตอนเย็นก็ก่อนจะนอนก็ให้กินฟาง
แล้วกลางวันล่ะครับคุณตา
นะก็มันกินหญ้านี่เดี๋ยวให้กินฟางแล้วนี่
อ๋อ ตอนกลางคืนจะทิ้งฟางไว้ให้วัวกิน
อ่า
ทำไมต้องทิ้งฟางไว้ให้วัวกินครับคุณตา
กินเวลามัน อยากกินก็ตื่นมาก็ เดินหากิน
อ๋อ ครับผม โอ้ ผู้ชมครับ ไม่ธรรมดานะครับ ผมชอบขี้วัวกองนี้มากเลยนะคุณตานะ
<laughs>
มันต้องมีที่มาที่ไปนะนี่
อืม
คุณตาไว้ทำไมครับนี่
เอาไว้ใส่ทุ่งนา
เอาออกทุกวันไหมขี้วัวเนี่ย
บางทีก็ถ้ามันเยอะอย่างนี้ก็ถ้าไม่เอออย่างนี้ก็สองวันสามวันออกทีหนึ่งนี่ก็ถ้าหน้าถ้าหน้าฝนออกนี่ฝนไม่ค่อยมันมาหน่อยไม่ค่อยออก
อ๋อ
ถ้าเปียกแรงต้องออกทุกวัน
แสดงว่าถ้าเกิดว่าอากาศแห้งชื้นอย่างนี้นะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรเพราะมันแห้งอยู่แล้วเนาะ
แห้งแล้ว
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันเละ
นี่
แฉะเอาออก
เออต้องออกออกแล้ว
ทำไมถึงอยากเอาออก
ออกขุดดินไปใส่ไหม ออกแล้วขุดดินใหม่ไปใส่
ขุดดินกองนี้นะ
เนี่ย
สับสับดินไปใส่ข้างใน
เนี่ย
เพราะอะไรอะคุณตา
เพราะมันแห้งไง
ดียังไงกับวัวอะผมถามหน่อย
ดีงัวงัวมันก็ จะเดินอะไรมันสภาพมันดีไง
อื
มันไม่
ม
ดินอะไรไม่เปียกเพราะมันเป็นดินใหม่
ครับผม โอ้ ไม่ธรรมดานะคุณตานะ
อืม
ถ้าเละแฉะนี่เอาขี้วัวออกปุ๊บเลย
เอ่ออันเละออกหมดเลย
ครับผม
และขุดขุดดินใหม่เข้าไปใส่
เพื่อที่จะให้วัวมีที่ได้เดินแล้วก็แห้ง
เออ แห้งในนอนสะดวกพักผ่อนสะดวก
ครับผม ทำไมถึงอยากให้วัวพักผ่อนสะดวกคุณตา
<laughs> คือเหมือนคนนั่นแหละเนาะ คนเราถ้าไม่พักผ่อนมันก็ กินอะไรก็ไม่อ้วนหรอก
อุ้ย ดีมากเลยคุณตานี่นี่จับมือเลยนะครับนี่
จะทำอะไร ทำพักผ่อนสะดวกมัน มันก็เราเราเลยถ้ากลางวันมันพักผ่อนประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงอ่ะ
อ่า
พอตื่นขึ้นฟื้นตัวล้างหน้าไปทำงานต่อได้
ครับผม
ก็เหมือนงัวแหละ ถึงเวลากินกินถึงเวลากินทว่า เจ็ดโมงเช้ากินถึงแปดโมงเก้าโมงให้มันนอน พอสิบสิบโมงถึงบ่ายสองให้กินอีก
ครับผม
ไม่ก็ปิดนี่ก็ตอนเย็นกินฟางนอน
อ๋อ มีช่วงให้ได้นอน
อืม
ไม่ใช่ว่ากินทั้งวัน
กินโอ้ไม่ได้
อ๋อ ถ้าได้นอนเนี่ยสุขภาพดีแน่นอน
มันดีนะเนาะ
แสดงว่าให้กินทั้งวันเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยงัวไม่ได้มันไม่ได้พักผ่อนนี่
อ๋อ อันนี้คุณตาไปดูที่ไหนมาครับ
ไหน ก็ค้นหาเอาเองเนาะ
คิดเองนะ
ก็เหมือนเหมือนที่ภาคกลางอ่ะภาคกลางเขาจะออกเลี้ยงเหมือนที่อยู่ไซน้อยนะ
อ๋อ ครับผม
ตาอยู่ไซน้อยแต่ก่อนไปเห็น งัวเขาเจ็ดแปดสิบตัวเขาจะเลี้ยงเขาจะปล่อยเลี้ยงประมาณสองโมงเช้าถึงถึงเที่ยงเขาจะเอาเข้าคอก เขาก็ปั๊บบ่ายสามออกทีหนึ่งขณะนี้ก็จะเอาเข้าคอกอีกทีหนึ่งปิด
ก็คือเข้าเข้าคอกมานอน
เออมานอน
อยากให้วัวได้นอนโอ้โหไม่ธรรมดาผู้ชมครับ
เออ พักผ่อน
พักผ่อนนะอ๋อ
อืม
ผมว่าเราเจอเซียนวัวก็ให้แล้วนะผู้ชมครับ อื
<laughs>
ม แต่ผมชอบคุณตาที่บอกเมื่อกี้นะว่า ตอนนี้เป็นโอกาสของคนเลี้ยงวัวเลย
อืม
น่าซื้อมาเลี้ยงมาก
น่าซื้อถึงว่าจะหาอยู่นี่วันนั้นเห็นของผู้ใหญ่บ้าน ดูก็ว่าขายไปห้าพันแม่ลูกโอ้เสียดายอยู่
แม่ลูก
เออแต่
คู่ละห้าพัน
เออแต่ลูกแต่แม่มันขาไม่ค่อยดีขาเป็นขาขาอะไรกันยะ
ขาถก
ขาถกเออ
อ๋อ
แล้วก็เอาลูกมันก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วนี่ลูกตัวเมียด้วย
ครับผม
แล้วก็แม่ไปขายไม่ได้ว่าสามพันเอาลูกไว้
อืม
สืบต่อไป
ครับผม แสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสของคนอยากเลี้ยงเลย
เออโอกาสเออ
ยังอยากจะซื้อเพิ่มนะ
อยากจะซื้อเพิ่ม
ไม่ท้อใจกับราคาครับหรือว่าไง
ฮะ
ไม่ท้อใจกับราคาหรือ
ไม่ท้อถ้างูราคาถูกยิ่งเลี้ยงดี ถ้างูราคาแพงเนี่ยเลี้ยงเด็ดขาด
ทำไมครับคุณตา
เอ้าราคาแพงเราซื้อมาแพงมันยุบลงไง
อ๋อ
เพราะงูราคาถูกไม่มีการไม่มีการเสีย
ไม่ขาดทุนด้วย
ไม่ขาดเพราะมันถูกไง
ครับผม
เราซื้อมาถูก ถ้าซื้อมาตัวละสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น เราลงมาตัวละหมื่นเป็นไง
เรียบร้อย
จบ
นอนก่ายหน้าผาก
นะ
ทะเลาะกันกับเมียที่บ้านอีก บอกเมียก็จะบอกว่า บอกแล้วอย่าซื้อ อย่าซื้อ อย่าซื้อ
อืม เนี่ยถึงคิดว่าเห็นน้องสาว เขาซื้อกักไว้อยู่ ยี่สิบกว่าตัวอยู่บ้าน
อ๋อ
พอขางัวก็มีแต่รุ่นนี่แหละนี่กักไว้
ครับผม แสดงว่าตอนนี้
เขากักไว้ถ้า มี
ราคา
ยิ่งเห็นข่าวว่าเอยิ่งเอนะ นายกอ่ะ
ครับผม
เขาประสานงานกับประเทศฝรั่งเศสเขาสั่งวัวเมืองไทยมันสามแสนสี่แสนตัว
อืม อืม
กับประเทศอินโดนีเซียด้วยควาย
อันนี้ที่ ครับผม อันนี้ที่เราได้ยินข่าวมานะอ๋อ
เออ
ก็แสดงว่าตอนนี้ชาวบ้านนี่กระแสเริ่มมาแล้วนะ
กระแสเริ่มมาเออ
วัวเริ่มมาแล้วนะ ครับผม แสดงว่าคุณตาไม่เคยซื้อของแพงมาเลี้ยง
ไม่เคยซื้อ
รู้สึกโชคดีไหมครับ
<laughs>
เคยคิดอยากจะซื้อของแพงมาเลี้ยงไหมผมถาม
ไม่มีเลย
ไม่มีในความคิดเลย เพราะอะไรครับคุณตา
เพราะมันพลาดมามันเสียเงินเยอะ
อืม
เหมือนกับเขาว่ามีซื้อพันธุ์ประมาณดีๆโกโก้มามาซื้อมาโชว์เฉยๆซื้อมาโชว์ได้ไงโชว์มาง่วงไม่โชว์ได้มันโชว์มันโชว์แหละ
อุ้ย ถูกต้องเลยคุณตา
ไม่มีผล
มันก็ได้แค่โชว์เนาะ
อะไรแกโชว์
พอถึงตอนขายคุณจะกล้าขายราคานี้ไหมล่ะ
เออ
ถูกต้องไหมอ๋อ
ซื้อมาห้าหมื่นจะขายให้ราคาสองหมื่นนะ
ครับผม
อืม
แต่ของคุณตาซื้อสี่ห้าพันนี้
เนี่ย
ไม่เจ็บตัวแน่นอนเนาะ
ไม่เจ็บตัวแน่นอนสบายๆเลย
ครับผม
ออกลูกมาปั๊บ
กำไรเห็นเห็นเลย
กำไรเห็นเลย
อืม
ยังไงก็ห้าหกพันไม่ได้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะมีลูกติดด้วย
ครับผม ยังไงก็ได้นะคุณตาเนาะ
เออ
ถึงจะไม่มากแต่ก็ได้นะ
ก็ได้
ไม่ขาดทุนนะ
ไม่ขาด แต่ซื้อของถูกไม่ขาด
ครับผม ตรงนี้นี่ได้เอาวัวออกข้างนอกบ้างไหมคุณตา
ออกบางออกบางอาทิตย์หนึ่งออกครั้งหนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง
เออออกถูกแสงแดด
สำคัญไหมครับ
สำคัญนี่เพราะผิวหนังมันยืดเหมือนคนเราอ่ะต้องถูกแดดตัวอะไรบ้าง
อืม
อยู่ในร่มก็เย็นความชื้นมัน ควายควายงัวควายมันแค่แบบว่าไม่ได้เผยแผ่ไอ้ บรรยากาศ
อืม
ทำถูกอากาศแดดถูกอะไรมันก็ผิวหนังมันก็ดี
สภาพดีเนาะ
อืม
ครับผม อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ควรที่จะเอาออก
อ่านี่มีแต่งัวออกนี่นี่
อืม อ๋อ แสดงว่าคุณตาก็จะเอามาผูกตรงนี้เลย
เออตรงไหนนั้นไม่ได้ปลูกปลูกแถวนี้แหละนี่
ครับผม
บริเวณที่เป็นเนี่ยเป็นเตี้ยนี่ไม่งัวอะไร
อ๋อ ก็แสดงว่าผูกเขาก็ได้กินข้างนอกด้วย
อืม
อ๋อ แทบที่จะไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเลยเนาะ
นี่ก็คือยากเกี่ยวเกี่ยวบางมันก็
นิดหน่อย
นิดหน่อยสองสามสี่กระสอบนั้นเอง
อืม ขนาดนี้กำลังดี
อืม
ไม่เหนื่อยนะคุณตาเนาะ
ไม่เหนื่อย วันนี้ก็จะเพิ่มอีกแม่บ้านก็ว่าซื้อก็ซื้อไปว่าเงินพอมีอยู่สองสามหมื่นนะ
อ๋อ ที่เราขายไปเนาะ
อืม
ผมว่าคุณตาเดินทางถูกแล้วครับคุณตานะ ใช้ได้เลยนะ ภูมิใจไหมครับที่ได้เลี้ยงนี่
โอ้ยภูมิใจเลยเนาะ นะดูวันหนึ่งไม่เคยเข้าบ้านนี่นี่ตั้งแต่เช้ากินข้าวเช้ามาไม่เคยเข้าเลย
อยู่กับวัวทั้งวัน
เอออยู่กันทั้งวัน
แม่บ้านน่าจะ
ไม่ใช่งัวมีไก่ด้วย
<laughs> แม่บ้านน่าจะน้อยใจนะสามีติดวัวนะ
อืม อืม
<laughs> ไม่ได้ติดสาวที่ไหน ติดวัว
เลี้ยงวัว
อ๋อ ก็แสดงว่ามีความสุขที่นี่เลย
อืมความสุข
ผมว่าถ้าเกิดว่าคนเลี้ยงวัวคิดเหมือนคุณตานะ ไม่มีขาดทุน ไม่มีท้อใจนะ
ไม่มีไม่มีขาดไม่มีทอ
ไม่มีเลิกเลี้ยงนะคุณตาเนาะ
ไม่เลิก ไม่จะหาเพิ่ม
ครับผม แต่คนที่เลิกเลี้ยง ไม่อยากเลี้ยงนี่เป็นเพราะอะไรครับคุณตา
บางคนเขาคิดว่างัวมันถูก มันถูกบางคนเลี้ยงงัว เลี้ยงมันก็ไอ้บ้านดูเนาะเยอะเฉยๆสิบยี่สิบตัว แต่ดูแลไม่ถึง
อืม เข้าใจเลยคำพูดนี้ครับ
อืม
วัวก็ผอมสภาพก็ไม่ดี
งัวก็ผอมภาพก็ไม่มี
ครับผม
แล้วคอกก็แฉะ
อืม
กลางทั่วช่วงนี้ก็ ไฟไฟเลยไม่ก็ให้ปามรูปพอจะติดให้ปั๊บหนีไปบ้านเลย
อืม
นี่ตา สามทุ่ม กลับบ้านตีหนึ่งออกมา
มาดู
เออออกมา
ทำไมต้องออกมาดูครับคุณตา
เพราะว่ามันกลัวไฟมันดับ
อ๋อคุณตาจะสุมไฟตลอด
กลัวงัว เออกลัวงัวจะไม่ได้นอน
อ๋อ แสดงว่ากองไฟกองนี้มีประโยชน์มาก
มีก็นี่ออกมาทำไว้นี่ไง
ๆอ๋อ
ขุดเอานี่ออกแล้วก็เอาตัวนั้นมาใส่แทน <laughs>
โอ้ ไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ
อืมอันนี้แต่ว่าตอนนี้เอาขุดนี้ไปใส่นาอีก
อืม
เพราะเป็นไอเชื้อไอเชื้อพวกนี้ถ้า ถ้าไปใส่ ช่วงนี้เลย มัน มันเค็ม
ครับผม ไม้จะตายได้เนาะ
อืม
ครับผม
ตาย